กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
มันคือคอนเทนต์เขาอะเราว่าเขาไม่ได้
ผมมองว่าความสนุกความสนุกมันนะ
ใช่
เหมือนเราเล่นอ่ะเราก็เล่นของเรา
อันนี้เดี๋ยวอยู่กับกูก่อน มีแก๊งหญิงล้วนมาคุยด้วย
เอา นั่น เดี๋ยวก็โดนอีกเป็นเป้าสายตาอีก
ถอดก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ว่าผมอีกนั่น
ก็จะว่าฮะ
พี่สาวใส่โสดไม่นาน
ไอเลสมึงพูดดิว่าไงครับว่าไงครับ
อุ้ยบอส คุณนะคนนั้นอะ
อ่าว่าไงครับใครใครใคร
นี่ไงอันนี้มาแล้วน่ะ
ใครจะมาคุยครับว่าไง
เหรอครับ
ครับว่าไง
อันนี้ว่าหนูจะมาทำ KSL ที่นี่น่ะ
แนวทางเราเป็นไงครับแนวทาง
แนวทางเหรอครับก็คือ แนวทางของหนูนะก็คือหนูอยากได้แบบทัวร์น่ะ
แบบทัวร์
ก็คือแบบ เออ เขาเรียกว่าไง เขาเรียกว่าแบบคืออยาก แป๊บนึงนะพี่ ก็คือแบบว่าอยากได้ แนวทางแก๊งก็คืออยากได้คนมีฝีมือด้วยแล้วก็มีเซนส์เกม แล้วก็
มุงกร 2901 ได้
ขอบครับพี่
ก็คือ
ส่งความรัก X
มังกรครับ
ก็คือเหมือนทัวร์ชุดที่ไปเล่นทัวร์ครับก็คือแบบ
10 สวัสดีครับลำ
อ๋อคืออยากไปออกทัวร์เหรอไปเล่นเมืองอื่นด้วยเหรอ
จะพูดยังไง ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ ถ้าสมมติว่าเล่นจริงๆอ่ะหนูอยากได้แบบคนจริงจังกับการเล่นแก๊งด้วยอ่ะ
คิดแบบว่าเล่นจริงจังเหมือนตอนที่แบบ
อ๋
ใช่
รวมกัน
อ
เหมือน
เล่นทัวร์นาเมนต์อะ
เล่นทัวร์นาเมนต์อ่ะหนูอยากได้ประมาณนั้นอ่ะ
เราอย่างนี้ก่อน แล้วตอนนี้มีใครบ้างครับ
ตอนนี้มีประมาณ10 คนครับ ให้คือจะให้หนูบอกรายชื่อเหรอ หรือว่าต้อง
ไม่ถ้าไม่สะดวกบอกก็ไม่เป็นไรอุ่มเก็บไว้ก่อนก็ได้
บอก อ่ะงั้นหนูว่าหนูเก็บไว้ก่อนก็ได้งั้น
อ่ะบอกแค่อ่ะตอนนี้ใครนำครับ
เวนิสครับเวนิสซอโซแล้วก็มูมู
เวนิส อืม
ใช่ครับใช่
ก็ถ้าจริงจังก็ไม่น่ามีอะไรครับก็ไม่น่าติดอะไร ใช่ถ้าสมมติว่าโอเคที่จะทำแต่ขอแบบรันๆหน่อยไม่เอาแบบว่าไม่ปล่อยแก๊ง ไม่ ไม่เหมือนเดิมอ่ะไม่เหมือนเดิมเข้าใจผมใช่ไหม
เข้าใจครับเข้าใจ ไม่เหมือน ตอนนั้นใช่ไหมอ่ะเอาอย่างเงี้ย
ใช่ผมเข้าใจนะว่าตอนนั้นมันเล่นสนุกแต่พอโดนตีโดนอะไรมันก็ไม่สนุกหรอก ผมอยากให้จริงจังกันก่อนค่อย ไปสนุกแบบอยากเล่นคอนเทนต์อะไรเงี้ยมันก็ต้องจริงจังมาก่อน
ใช่ ใช่ คือหนูก็คิดแบบพี่นั่นแหละว่ามันต้องจริงจังก่อนอะค่อยไปแบบ เล่นแบบอย่างอื่นอะ
ครับก็เรื่อง ต่างๆก็ตามนั้นก็ได้ครับเดี๋ยว ถ้าไอจะเริ่มทำตอนไหนครับจะเริ่มตอนไหน
ก็คือตอนนี้ก็รอโพสต์รับคือมาคุยกับพี่ลำก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าพี่ลำอนุมัติก็จะเริ่มโพสต์รับคนใหม่
ได้ครับเต็มที่เลยครับเอาเลย
เออ
เดี๋ยวถามเรื่อยๆครับเรื่องแก๊งเรื่องอะไรเดี๋ยว
ได้ครับขอบคุณครับ
ถามเรื่อยๆ โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีใครโสดไหมครับบอส
ฮะ
บอสบอสบอสผมเขาอยากเนี่ย บอส
ต้อง
บอสอีกคนหนึ่งเขาอยากเช็คบัตรหน่อย
อ๋อ ตรงนี้ไม่น่ามีใครโสดนะครับพี่แต่คนมาใหม่
โอเคครับไม่
มี
น่าจะโสด
เป็นไรครับ
ครับม
อยู่นะ
ไม่เป็นไรี อ่ะเลส
เอาดีๆเหรอ
อะไรนะครับบอส
ใช่เหรอคนนั้นโสดเหรอ
นี่ไง
อืม
อะไรนะใคร
บอสเห็นหัวเหมือนกันไหมล่ะ
<laughs> โอเคครับโอเคโอเค
อ้าวก็
เดี๋ยวคนครบ20ก็เดี๋ยวมาแนะนำตัวก็ได้ครับมาแบบว่ามา
ได้ครับได้โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ได้ครับได้ครับ
เอาก็คน20ก่อนไง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
ทำทรงงอนเลยดูดิ
บอสแต่ได้ข่าวว่าบอสได้ข่าวว่าทิฟฟานี่เลดี้เขาจะมาลงเนี่ยเขาไม่มีความแค้นอะไรกันใช่ไหม
ดูดิ
เดี๋ยวข่าวจากไหนกูถาม
เอ้า
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ